เอาละไปต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับเรื่องราวของสัตว์น่ารักแสนรู้วันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องช้างอย่างเดียว
ค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของนกด้วยใครที่ชื่นชอบนกแสนรู้อย่างนกแก้วเดี๋ยวผมพาไปที่นี่เลยนะครับกำแพงเพชรเขาบอกว่ามีการรวมตัวกันโอ้โหนกที่นี่แสนรู้จริงๆปล่อยออกไปปุ๊บบินสักพักบินกลับมาหา
อืม แสนรู้จัง
มันมันนกหรือว่ามูเมอแรง
โอ้โฮ
เอาไปดูกันหน่อยครับ
ค่ะ
สุดยอดเลยครับเป่านกหวีดปิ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 ดมันก็บินกลับมาเลยทีเดียวสั่งการได้ยังกับใช้รีโมท
อืม เออ
โอ้โฮ
นี่นกหรือโดรน <chuckles> ดูสิ
เออ ดูสิปล่อยตัวออกไปก็เหมือนปล่อยโดรนจริง
เออเห็นไหมเล่า
ๆนะ
แต่ที่เห็นอยู่นี่มันไม่ได้ใช้รีโมทคุณผู้ชมครับมันใช้สัญชาตญาณธรรมชาติแล้วก็เป็นการฝึกมันมาตั้งแต่สมัยตอนมันยังเด็กๆเป็นเด็กตัวเป็นลูกนกตัวเล็กๆอ่ะ
ค่ะ อืม
พอมันโตขึ้นมานี่มันก็เลยเรียนรู้แล้วก็จดจำแบบนี้นะครับน่ารักจริงๆเลยแล้วก็เจ้าของนกแก้วแสนรู้เหล่านี้นะครับเขามีชื่อกลุ่มนะก็คือกลุ่มนกบินอิสระกำแพงเพชรครับเขาก็นำนกแก้วหลายสายพันธุ์มาโชว์ให้กับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวได้ชมความน่ารักนะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่เดินทางมาชมกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวโดยเฉพาะตอนที่ปล่อยนกออกมาบินกันเป็นฝูงนะเดี๋ยวจะได้เห็นภาพคือมันบินกันไปหลายหลายตัวมากพอบินไปเป็นฝูงแล้วเจ้าของเขาก็เป่านกหวีดปี๊ดปี๊ดปี๊ดสุดท้ายมันจะบินกลับมาทีละตัวทีละตัวสองตัวสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมากแล้วก็ประทับใจใน
ค่ะ อืม ค่ะ
กับความแสนรู้ของเจ้านกแก้วเหล่านี้นะครับและที่สำคัญบินกลับมาโอ้นี่นี่เกาะหงเกาะหัว
โอ้โฮ
นี่นี่เวลาเอาจับเข้ากรงก็แบบนี้เอาหัวเข้าไปด้วย
มาเล่นมาเล่นด้วย
<laughs> เอามุดหัวเข้าไปเลยอ่ะ
น่ารักเนาะ
ใช่เลยครับ
เอ๊ะหรือกิ๊บติดผมหรือเปล่าคะ?
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
แนวใหม่แนวใหม่
นี่มันนก
อ
โอ้โฮแต่
และแต่ละ
า
สีสวยด้วยเนาะ
ตัวแต่ละสายพันธุ์มันไม่เหมือนกันนะนกแก้วบาง
ค่ะ
ค่ะ
ตัวมันก็จะตัวเล็กบางตัวมันก็จะตัวใหญ่หน่อยแต่ละสายพันธุ์มันก็จะไม่เหมือนกันมีความน่ารักแล้วก็มีสีสันเนี่ยแตกต่างกันออกไปเอาไปลองฟังเสียงกันหน่อยนะครับเขาฝึกมันมาตั้งแต่ตอนยังเป็นลูกนกกันนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เชื่องอะเนาะ
ใช่แล้วมันก็เชื่องแบบนี้
อืม
มันก็จะบินกลับมาหาเจ้าของแบบนี้เนี่ยแหละครับแล้วก็กลุ่มนี้นะครับกลุ่มนกบินอิสระเนี่ยก็จะนำนกสายพันธุ์นกแก้วเนี่ยนะครับมาโชว์กับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวให้ได้ชมความงามความแสนรู้ของมันในทุกเย็นของวันอาทิตย์นะครับที่บริเวณเกาะกลางแม่น้ำปิงไปชมกันได้นะครับนับว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกำแพงเพชรไปด้วยหรือว่าถ้าใครเห็นแล้วแหม
ค่ะ
แบบนี้นี่นี่ตอนเป็นลูกนกนี่แบบนี้แบบนี้เห็นไหม
นี่น่ารักจังเลย
เขาก็จะเรียกมันมามันก็จะวิ่ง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 มาแบบนี้ป้อนอาหารมันไงอ่ะ
ป้อนอาหารเหรอคะ? อ๋อ
ใครที่สนใจเห็นแบบนี้แล้วอยากจะเลี้ยงดูบ้างอยากจะไปขอความรู้ก็ลอง
ค่ะ
search เข้าไปที่ Facebook ของพวกเขานะครับอ่าก่อนที่จะเลี้ยงทรงเลี้ยงสัตว์คุณผู้ชมครับก็อยากจะแนะนำนะว่าต้องเรียนรู้เขาก่อน
ศึกษาใช่ค่ะ
ค่ะ
ศึกษาให้ดีว่าธรรมชาติเขาเป็นแบบไหนเขากินอะไรเขาใช้ชีวิตแบบ
อืม
ต้องมีเวลาเลี้ยงด้วยนะที่สำคัญ
ไหนพอเลี้ยงแล้ว ก็ต้องมีเวลาเลี้ยงเขาไงอ่า
ถูกต้องแล้ว
เขาก็หนึ่งชีวิตเหมือนกันนะ
อืมดิฉันก็ไม่ได้ชอบนก
ครับ
แต่นกตลอดเลยอะ ช่วงหลัง ๆ
<chuckles>